อาจารย์เจ้าน่ะจะกล้าหลอกลวงคุณชายรองได้ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างโปรดให้อภัยข้าสักครั้งหนึ่งเถอะ
อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าลับหลังข้าแล้วเนี่ย พวกเจ้าร่วมมือกัน หมาถึงจะหิวตาย มันก็ไม่กินอาหารจากผู้อื่น ไม่เหมือนคน คนที่เลี้ยงไม่เชื่อง เป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก
เอ้ยคุณชายรองกล่าวหาข้านะข้าไม่มีวันทรยศหลอกลวงท่านเด็ดขาดเลยเออนี่เป็นเงินที่อาจารย์เจ้าให้ข้าข้าคืนให้ก็ได้ ฮีเชื่อน่าแปลกเห็นเงินก็รีบคว้าไปอย่างเร็วเลย แต่ทำไมจู่ๆถึงได้ฉลาดขึ้นมา อืม
เฮ้ย ทำยังไงดีนะ บ้านสนถึงจะไล่เขาออกไปอ่ะ เฮ้ย
อืมพี่นางฟ้า ป๋อหนานะชอบเล่นกับพี่นางฟ้ามากเลยอ่ะฮะ
เฮ้ย
ฮะ อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยขอร้องล่ะรีบไล่เขาออกไปทีนะ ใครอยากไปจากที่นี่ไล่เขาไปไล่เขาไป
โตโตเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อเกือบแล้วเจ้าค่ะ
เราติงได้จัดธูปเทียนไว้บนรถม้าเรียบร้อยแล้ว เจ้าก็รีบหน่อยนะ เดี๋ยวจะเสียฤกษ์ได้
อ๋อ เออ เออ ให้ข้าทำเองดีกว่า
<laughs> ไม่ต้อง เจ้าดูร้อนรนนะ โตโต วันนี้เป็นวันดี คนที่ไปไหว้พระต้องเยอะมากแน่ๆเมื่อเจ้าได้พบพระพุทธองค์ อย่าทะเลาะกันนะ เข้าใจไหม
อืม
อ๋อแล้วก็เจ้าช่วยข้าและท่านพ่อจุดธูปเผากระดาษและเครื่องหอมด้วย ขอพระพุทธองค์ให้พ่อเจ้าหายในเร็ววัน
อืม
พี่นางฟ้าพี่นางฟ้าเราไปเล่นกันเถอะ
ปอหนาน ถ้าอยากเล่นก็ไปเล่นกับตาต้านะ โตโตจะออกไปข้างนอก เล่นเป็นเพื่อนเจ้าไม่ได้
พี่นางฟ้าจะไปไหนเหรอ
ข้าจะไปวัดขอพรแทนท่านพ่อท่านแม่
ข้าก็จะไปด้วยอ่ะ
ไม่ได้ปอหนาน ข้างนอกลมแรง อากาศหนาว เจ้าจะเป็นหวัด ถ้าเจ้าล้มป่วย แม่ก็จะทุกข์ใจ
ไม่เป็นไรหรอกปอหนานใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้นก็ได้ใส่ชุดใหม่ซ้อนชุดเก่าแค่นี้ก็ไม่หนาวแล้ว ท่านแม่ อืมนะนะนะ
เอาละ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 เจ้าไปเรียกตาตาหาเสื้อผ้าให้เจ้าสวมหลายๆชั้นแล้วค่อยไปกับโตโต
ขอรับ
โอ้นี่
ขอรับพี่นางฟ้ารอข้านะ ตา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 
ท่านจะให้ป๋อหนานออกไปจริงๆนะเหรอ
ได้ยังไงล่ะข้าแค่พูดไปอย่างนั้น ตั้งแต่เขาล้มหัวฟาดพ่อเขาก็ไม่ให้ออกไป อย่างแรกคือกลัวมีอันตรายอย่างที่สองคือกลัวคนอื่นจะรู้เข้าแล้วหัวเราะเยาะ แต่แบบนี้ก็ทำให้เขาทุกข์ใจสิบกว่าปีมาแล้วไม่ได้ออกจากบ้านเซินเลย อัจฉริยะวัยเยาว์คือเซินป๋อหนานตอนนี้เป็นดั่งนกน้อยในกรง ไม่รู้เกี่ยวกับโลกภายนอกเลย อ่ะจริงสิโตโตทำไมป๋อหนานถึงเรียกเจ้าว่าพี่นางฟ้าล่ะ
<laughs> ข้าก็ไม่รู้อะ
แต่ข้ากับท่านพ่อก็ดูออกนะปอหนานชอบเจ้าด้วยใจจริง อ่ะเอาละเจ้ารีบไปเถอะถ้าเกิดปอหนานมาเห็นเจ้าเข้าเดี๋ยวเขาจะมาโวยวายเอาได้
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้ออกจากบ้านเซินมาสิบกว่าปีแล้วสินะ เพื่อรักษาหน้าตาของบ้านสินะ <gasps> ในที่สุดก็พบเหตุผลที่จะถูกไล่ออกแล้ว <laughs> เซินปอนาน เร็วเข้า
พี่นางฟ้า ข้าออกไปได้จริงใช่ไหม
เอ้ย นี่เอานี่ใส่นะ
ฮะนี่คืออะไรเหรอ
ใส่เธออยากไปหรือไม่ไปล่ะ
มันใส่ยังไงอะ ฮะฮะเฮ้ย
ไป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 
นี่ตาตา
แต่
ฮะ ตาตาเจ้านี่ไมารู้จักมารยาทเลยรีบออกมานั่งข้างๆข้านี้เออ
อ๋อเออ ปู่ติงคะข้ากับตาต้ามีเรื่องจะคุยกันท่านให้เขานั่งกับข้าเถอะ
<laughs> แหมโตโตเจ้านี่ช่างดีจริงๆนะเออ
งั้น
เออไปเดี๋ยวนี้แหละงั้นขึ้นรถเถอะนะอ่าไปกันไปกัน
ไปกันนะ
อ่าคนรถไปได้แล้ว
ครับ ไป ไป
ฮะฮะโอ้โหฮะ ว้าวคลึกครื้นมากเลยคนก็เยอะด้วยฮะฮะฮะ
เบาหน่อย เบาๆหน่อย
ฮะฮะฮะอ๋อฮะคลึกครื้นมากเลยฮะว้าวพวกเขาดูมีความสุขจังเลยโอ้โอ้โอ้
เบาๆหน่อยสิ
ชื่อ ฮะ ฮะฮะ ฮะ โหราพยากรณ์เหรอพี่นางฟ้านั่นอะไรเหรอ
ทำนายดวงชะตา
อ๋อทำนายโชคชะตาเหรอ นี่พี่นางฟ้า ทำไมเขาถึงเคาะด้วยเหล็กติ้ง
ทำไม